สวัสดีตอนบ่ายของวันศุกร์ ที่ 20 แล้วผมไม่รู้ว่าวันนี้เป็นวันที่เท่าไหร่ของการ ไม่มีบ้านอยู่เลยนะครับ ตอนนี้มันบ่าย 2ผมนอนแบบโคตรเต็มเลยแล้วก็ เมื่อยตัวมาก เดี๋ยวผมจะให้ดูอาการนอนนะ ทำไม โอ้หิมะ หิมะมันยังตกอยู่ ผมว่าจะนอนอยากจะนอนต่อแต่ว่า ผมต้องมาเช็คเมื่อคืนผมส่ง อีเมลไปถามเขาว่าพอดีผมได้รับการ สอบสัมภาษณ์วันที่ 25 นี้วันนี้วันที่ 20 แล้วผมได้สอบสัมภาษณ์อยู่ที่ซานฟรานอยู่ที่แคลิฟอร์เนียแล้วมันต้องเดินทางไกลมาก แล้ว เขาต้องการสัมภาษณ์แบบตัวตัว แบบ in person ต้องการเจอ ผมเลยต้องถามอยู่ว่าเอ้ยถ้าเกิด ทาง Skype ก่อนได้ไหมหรือว่า จะเลื่อนไปอีกนึงได้ไหมแต่คิดว่าไม่น่าจะได้เดี๋ยวผมจะเช็คตอนนี้รู้สึกเขายังจะไม่ส่งมา มันเป็น ตำแหน่งที่ว่างให้เราพอดีเราส่ง ชื่อแล้วก็ส่ง information ส่ง ดีกรีส่งอะไรทุกอย่างประสบการณ์ของเราทุกอย่าง แล้วก็ถามเขาว่ามี อะไร ว่างหรือเปล่า แล้วดูผมส่งไป148 นะครับผม เมื่อคืนล่าสุด 148 งาน ผมส่งตั้งแต่วันแรกเลย วันแรกเลย ก็ใช้เวลาประมาณเดือนตั้งแต่เดือนธันวา ไปปลายเดือนธันวาจนถึงตอนนี้ผมหางาน มา 148 งาน เราเพิ่งมีงานที่เขา offer มางานนี้งานแรกงานเดียว แต่ก็ต้องรอฟังเขาดูว่าเขาจะโอเคไม่โอเคไหม ตอนนี้ก็ ต้องตัดสินใจว่า เอ้ย ถ้าเกิดอากาศมันแย่มากขนาดนั้น ก็อาจจะต้องขึ้นเครื่องไป แต่ถ้าเกิดอากาศมันโอเค ผมว่า พรุ่งนี้ ตอนเช้าผมต้องออกไปแล้ว ไม่งั้นมันก็ไม่ทัน นะเดี๋ยวลองดู คืนนี้ ลองเช็คดูอีกทีหนึ่งตอนนี้เพิ่งบ่าย 2โอเค เอ้ย โอเค เดี๋ยวผมต้องไปหาไปดูID ด้วย โอเคครับผม เดี๋ยวไงก็ติดตามชมดูแล้วกันวันนี้จะเป็นยังไง ตอนแรกก็ดีใจที่มีจดหมายมา แต่ตอนนี้ก็เสียใจที่จดหมายที่เราต้องการมันไม่มา วันที่วันศุกร์ วันเสาร์วันอาทิตย์ที่นี่เขาปิด ถ้าจดหมายที่ก็มาวันจันทร์ แต่ว่าผมมีสัมภาษณ์วันพุธ ตอนนี้ก็ต้องเรียบเรียงแล้วว่าจะเอายังไง อาจจะ ยังไม่ต้องการอันนี้ เพราะว่าใบที่ผมสำรองอยู่ใช้ได้ถึงวันที่ 28 แต่ต้องฝากเพื่อน หรือไงก็ต้องดูก่อน จะบินไปสัมภาษณ์ หรือจะขับรถ ทิ้งเมืองบอโปไปเลย ตอนนี้ไปจิมก่อน ต้องใช้ตัวช่วยด้วย C4 ยิงผมชีวิตแฟนแต่ว่าเขาแถมมาก็เลยจะใช้ ไป เดี๋ยวเสร็จจากนี้ ไปจิมแล้วก็เดี๋ยวไปซื้อของแล้วก็กลับบ้าน ทำซักผ้าเรียบเรียง แล้วผ่านไปอย่างรวดเร็ว วันนี้ did some back and buys นะครับผม <laughs> Stuck C4 แบบว่าทำผมเออไปเลย โอเค เดี๋ยวไปซื้อของ อยากซื้อของสด อยากซื้อของแซ่บ อยากซื้อของอร่อย อยากซื้อของถูกต้องมาที่นี่ ฟังว่าได้แล้วใช่ไหม เดี๋ยวกันที่บ้าน ไปเจอกันที่บ้าน ไม่มืดอย่างนี้ล่ะ ไม่มืดจัง เฮ้ย อ้าวไม่คุ้น ไม่ใช่บ้านเรา เย้ Hey, I got everything that you want except the lotion. Try my best. Yeah, I didn't see it. ดูว่าได้อะไรบ้างเขาทำไมกล้องมัวงั้น Are you okay? I'm so hungry. Whole chicken $6 and also one more. Two chicken, egg, some cookies. Some cookies and what is it? Bananas. Hey, time to eat. แต่ว่ารู้สึกว่าต้องอาบน้ำก่อน เพราะว่าหนึบมาก เกิดข้างนอกหนาวจริงๆขณะนี้เป็นเวลา5 ทุ่มในวันเดียวกันนั่นเองนะครับ อีเมลก็ยังไม่ได้รับ ยังไม่รู้ว่า สามารถที่จะ interview ผ่านออนไลน์ Skype หรือ phone ได้หรือเปล่า แล้วผมก็เช็ค อากาศ ที่เดนเวอร์อันนี้คือที่เดนเวอร์ระหว่างคือมันระหว่างทางที่ผมจะไป ถ้าเกิดขับรถไปนะครับ Snow 100%แล้วก็สูงด้วย 1-3 inch Saturday Sunday มี Winter Storm ตอนนี้คือผมต้องตัดเรื่องขับรถไปเลยโดยสิ้นเชิงไปไม่ได้แน่นอน ถ้าเกิดจะตัดสินใจไป interview ก็เรียบเรียงแล้วต้องนั่งเครื่องไป ถ้าจะนั่งเครื่องไปนี่ผมเช็ครายละเอียดทุกอย่างแล้ว ต้องออกจากชิคาโกวันที่ 24 ก็จะเป็น late afternoon มันมี flight อยู่ที่นั้นไปถึงที่นู่นดึกมากนะครับผมแล้วก็ขากลับต้องเป็นวันที่ 26 เท่านั้น วันที่ 25 ไม่มี เพราะว่าผม interview ตอน 6โมงครึ่งประมาณนั้น แล้วเลิกดึกนั้นไม่มี ก็เลยต้องกลับวันที่ 26 ที่ 26 มี2 option คือเป็น late night เลยหรือเปล่า ถ้า late night ก็จะไปถึงที่นี่ตอนเช้า หรือว่ามี flight เดียวเท่านั้นเองที่เป็นตอนเที่ยง ก็ตอนนี้ก็กำลังดูอยู่ ผมยังจะไม่จองในวันสองวันนี้ ผมจะรอจนกว่าเขาจะตอบมา หรือถ้าเขาไม่ตอบมาก็เดี๋ยวอาจจะโทรไปหรือยังไงก็ต้องเรียบเรียงอีกทีหนึ่ง เพราะตอนนี้เหลือแค่2 option แล้ว คือจะไปโดยขึ้นเครื่องไป ในวันที่ 24 นั้นหรือว่าจะปล่อยงานนี้ไปก่อน มีแค่2 option นี้ครับผมเพราะถ้าเกิดจะขึ้นเครื่องไปอะไรก็มันก็เสียเงินเยอะเหมือนกัน ก็ต้องเรียบเรียงดูตอนนี้ก็ยังไม่รู้อะไรมาก แล้วก็ยังร่อนเร่อยู่ ชีวิตผมตอนนี้มันเป็นอะไรที่แบบว่า ติดหลายๆอย่างมากนู่นนั่นนี่ แต่ก็ต้องเลือกทางที่ดีที่สุดทางที่ไม่เป็นภาระของใครมากที่สุดเนาะโอเคครับ วันนี้คงมีเท่านี้จริงๆ มันก็5 ทุ่มแล้ว ผมก็ไม่มีอะไรจะบอกต่อแล้ว วันนี้ก็มีเท่านี้ โอเคนะ แล้วเจอกันทุกคนขอให้ผมโชคดีและขอให้ทุกคนโชคดีด้วย <laughs> บาย